สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นกรรไกรตัดกิ่งไม้สูงอีกแล้วนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วรอบนึงอันนั้นจะเป็นอันสีแดงนะครับผมใช้ดีมากๆนะครับแล้วก็คนมีคนทักมาสอบถามกันเต็มไปหมดเลยนะครับคือตัวอันนั้นใช้ดีนะครับอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวสีเงินครับเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็แพ็กเกจเขาก็เวลาจัดส่งมาก็คือเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยทุกคนเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับผม อ่าออกมาแล้วชิ้นหนึ่งอ่าอันนี้เป็นด้ามนะครับผมเลือกรุ่นนี้นะครับเป็นด้ามรุ่นที่เป็นด้ามยาวประมาณ สามจุดห้า เมตรนะครับ ในส่วนของ ตัวกรรไกรนะครับ อ่าจะเป็นเซตมาแบบนี้เลยทุกคนนี่เป็นกล่องเป็นเซตมาแบบนี้เลยแจ่มเลยนะครับในชุดนี้นะครับก็จะมีตัวกรรไกรนะครับที่มีเป็นลอกดึงนะครับอันนี้เป็นลอกแบบไม่ใช่ว่าเป็นลอกสอง สองชั้นเหมือนอันแดงอันเก่านะเป็นลอกอีกคนละอย่างนะครับเป็นลอกคนละอย่างกันซึ่งเพิ่มซึ่งทดแรงได้ค่อนข้างดีกว่านะครับผมแล้วก็มีตัวเลื่อยมาให้ทุกคนเป็นเลื่อยโค้งเอาไว้ตัดกิ่งไม้เล็กๆทางด้านบนได้อันไหนที่มันใหญ่เกินที่เราจะใช้กรรไกรตัดอ่ะเอาเลื่อยเนี้ยค่อยๆตัดได้ทุกคนแต่ว่ามันก็จะใช้งานไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันจะติดไอ้พวกไอ้พวกเนี้ยนะครับก็ตัดได้นิดหน่อยก็ดีกว่าไม่มีนะครับแต่ผมว่าถ้าต้องการจะใช้เลื่อยตัดจริงๆมันจะมีเลื่อยโค้งที่ผมรีวิวไปเหมือนกันอันนั้นเราตัดดีมากตัดสะดวกมากแล้วมันคมดีมากเลยทุกคนอันนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูแล้วก็ลองเซตระบบดูใกล้ๆกันดูก่อนนะครับผมจะให้ดูด้ามก่อนนะครับผมเดี๋ยวนี้เราไปแกะดูงานใกล้ๆกันอีกทีนึงนะเดี๋ยวจะให้มาเดี๋ยวจะให้ดูด้ามก่อนทุกคน อ่าด้ามเป็นแบบนี้นะครับนี่ทุกคนด้ามเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นรุ่น สามจุดห้า เมตรนะนะครับอ่าแข็งดูแข็งแรงดีนะทุกคนเป็นด้ามอลูมิเนียมนะครับแข็งแรงดีแล้วก็เวลาจะทางด้านหัวนี้จะมีรูสำหรับเอาไว้ใส่ ของตัวกรรไกรตัวนั้นนะมีสองรูมีให้สองรูแบบนี้นะครับเอาน็อตขันเข้าไปอีกทีหนึ่งเวลาจะขยายแล้วก็หมุนตัวน็อตตรงนี้นะครับหางปลามันเล็กๆตรงนี้นะครับหมุนเอาแค่พอให้มันดึงออกมาได้นี่ประมาณนี้แล้วก็แล้วก็ขันล็อกเข้าไปเลยนะครับอ๋อยาวอยู่กำลังดีนะครับโอ้เหลือเฟือเลยนะครับตัดตรงนี้ใช้ได้ใช้ได้ด้ามตรงนี้เป็นยางนะเป็นยางพลาสติกสีแดงครับด้ามเป็นยางอ่าอันนี้ด้ามมันให้ดูด้ามนะครับมันไม่ได้เป็นรุ่นอ่ารุ่นตัวไอตัวอันแดงที่ผมเคยรีวิวไปจะเป็นแบบกดใช่ไหมกดแล้วยืดกดแล้วยืดได้อันนี้ใช้เป็นใช้เป็นน็อตขันเอาธรรมดานะครับมีข้อดีข้อเสียคนคนละอย่างกันแต่ก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละครับก็เดี๋ยวไปทดสอบการใช้งานกันครับเดี๋ยวไปดูตัวกรรไกรใกล้ๆกันนะแล้วก็เดี๋ยวผมลองประกอบแล้วก็ลองทดสอบใช้งานกันดูนะครับอ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูงานใกล้ๆกันนะครับ กรรไกรตัดกิ่งไม้สูงตัวนี้ อ่านี่มาแล้วนะครับ ปึ๊บอ่าอันนี้ตัวเลื่อยเขาเป็นเลื่อยโค้งแบบนี้พวกนี้ตัดกิ่งไม้ดีนะเพราะมันโค้งๆนะครับ เราเลื่อยเลื่อยเข้าไปเนี่ยมันกินเนื้อไม้ได้ดีมากนะครับผมอ๋อนี่ตัวลอกเป็นด้ามพลาสติกมาให้แบบนี้นะครับล็อกได้ด้วยนะครับแล้วก็ open ได้ถ้าล็อกก็คือด้านนี้นะครับ open อ่ารัดโอ้แต่ตัวเชือกเขาเชือกให้แบบอย่างดีมาเลยนะ อันนี้น็อตนะครับสำหรับอ่าคล้องตัวนี้ เวลาที่เราใส่เข้าไปในด้ามมันนะครับใส่เข้าไปในด้ามมันแล้วก็ เนี่ยเอาตัว เนี่ยเอาหัวมันใส่ด้านนี้นะครับเดี๋ยวใส่ให้ดู แล้วก็มาให้จะมาให้ดูตัวรอกเขานะครับทุกคน เดี๋ยวลองดึงดูหน่อยนะเออเบาดีเบาดีมากเลยทุกคนมันเป็นรอกแบบคนละอย่างกับไอตัวสีแดงนะนะไม่เหมือนกันนะครับตัวสีแดงมันเป็นรอกกระตุกสองชั้นก็จริงนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันก็เป็นรอก สองตัวเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมมีมีสองอันนะครับแต่ว่าการร้อยเชือกคือร้อยมานี่แล้วก็ร้อยมานี่แล้วก็ร้อยขึ้นไปนู่นนะครับแล้วก็ดึงเวลาดึงก็ดึงมาอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นตัวแดงนะผมจะบอกว่าเวลาดึงใกล้ๆแบบนี้ดึงดึงไม่ลงเลยเหมือนกับมันแข็งนะครับเหมือนกับมันแข็งแต่ตัวเนี้ยขนาดดึงใกล้ๆแบบนี้ยังสามารถที่จะดึงลงมาได้ดีมากเลยทุกคนดูดิเออแสดงว่ายิ่งยิ่งดึงไกลๆนี่แสดงว่ายิ่งเบานะครับเดี๋ยวพอลองดึงผ่านสายตัวนี้เบามากเลยทีนี้ นี่นะครับให้ดูนะครับตัวด้ามเหล็กตัวใบมีดเป็นแบบเขาเรียกอะไร เอส เค ห้า ทุกคนเคยเห็นก็มีอะไรขายนะชุดตรงนี้นะครับ เนี่ยพวกชุดใบมีดอะไรพวกนี้โหสปริงนี่ สปริงหนานะสปริงใหญ่นะครับอ๋อเนี่ยพวกนี้ชุดพวกชุดนี้เคยเห็นอยู่นะมันมีขายแยกนะครับอย่าเอามือเข้ามาไว้ในนี้นะครับตรงนี้คมมากทุกคนเวลาจะตัดต้องระวังนิดนึงเวลาใช้งานนะครับตรงนี้เป็นเชือกปมแบบนี้นะอ่าต้องดูนะครับคอยต้องจำจำระบบรอกเอาไว้ด้วยทุกคน ผมเคยเวลาที่แบบบางทีเก็บตัวหนูเหนืออะไรมากัดสายขาดนะเวลาจะมานั่นรอกเดินสายรอกต้องมาแกะดูย้อนคลิปตัวเองอะว่ามันเดินสายยังไงอ่าโอเคน่าสนนะครับใช้ได้แล้วก็เดี๋ยวมาดูใบมีดตัวนี้อ๋อนี่เขาจะคล้องอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับนี่คล้องอยู่ตำแหน่งนี้แกะตรงนี้ออกนะครับแกะตรงนี้ออกเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาใบมีดเอาเลื่อยใส่เข้าไปเลื่อยเลื่อยไม่ใช่ใบมีดนะครับนี่อ่าแข็งแรงดีนะครับโอ้โหรู้สึกดูแข็งแรงมากเลยนะรู้สึกดูแข็งแรงแล้วก็วัสดุวัสดุอะไรเนี่ยจับพวกเชือก นะครับแล้วก็ตัวดึงรอกวัสดุพวกเหล็กอะไรต่างๆระบบเฟืองเนี่ยนี่มีใส่จระจระเบียไว้ด้วย ระบบเฟืองระบบรอกนะตัวแม้กระทั่งตัวใบเลื่อยที่เขาให้มาเนี่ยเออมีความรู้สึกว่ามันทำไมมันรู้สึกดูดีกว่าอันสีแดงที่ผมเคยรีวิวนะแต่ว่ามันจะเป็นคล้องเป็นจะเป็นตัวนั้นมันจะเป็นเป็นเป็นเหมือนตะขอหน่อยนะหัวฝั่งนี้จะเป็นเหมือนตะขอนะครับแล้วก็การทำงานมันจะลักษณะคล้ายๆกับกรรไกรมันก็จะหนีบธรรมดาแบบนี้เหมือนกรรไกรตัดกิ่งอ่ะเออแต่ใช้เป็นรอกดึงครับแต่ตัวนี้การทำงานคนละอย่างก็คือมันดึงมีดขึ้นไปตรงๆแบบนี้เลยเวลามันดึงเนี่ยมันดึงใบมีดขึ้นไปตรงๆนะครับเห็นไหมเออมันไม่เหมือนกับตัวอันนั้นที่มันเป็นลักษณะคล้ายๆกับกรรไกรหนีบอันนี้มันเป็นแบบเหมือนเป็นมีดตัดสับเข้าไปเลยอ่ะทุกคนเออเดี๋ยวต้องไปลองใช้ดูก่อนนะว่ามันโอเคไหมความรู้สึกนะครับผมให้ดูงานใกล้ๆกันประมาณนี้นะครับแข็งแรงดูดีวัสดุวัสดุอะไรดูดีมากเลยทุกคนดูแข็งแรงมากเลยนะครับสมราคาดีมากแต่ว่าต้องไปลองใช้งานกันดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาใส่ตัวนี้ให้ดูนะก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับใส่ไปให้รูมันตรงกันแค่นั้นเองทุกคนนี่ให้รูตรงแบบนี้นะครับแล้วก็เอาน็อตที่เขาให้มานะครับปุ๊บนี่แล้วก็ถอดตรงนี้ออกนะถอดหางตัวหางปลาที่เป็นเป็นแหวนมันออกนะครับปุ๊บนี่แล้วเราก็ใส่เข้าไปด้านนี้ด้านนี้สังเกตว่าหัวเนี่ยเขาจะทำเป็นล็อกเอาไว้ให้นะครับสำหรับล็อกเจ้าตัวน็อตหัวน็อตของเขาอีกทีนึง หันรูให้มันตรงกันนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแค่นี้เองนะครับแล้วตัวหัวตรงนี้ก็จะถูกล็อกเอาไว้แล้วนะครับจากนั้นเราก็มาใส่แหวนกับหางปลาฝั่งนี้นะครับอ่าไขเข้าไปได้เลยล็อกให้แน่นนะครับถ้าเป็นหางปลาแบบนี้ล็อกล็อกแน่นดีแค่นี้เองนะครับก็ประกอบได้แล้วแล้วก็เราก็มายืดหดตรงนี้นะครับขยายความยาวที่ตรงนี้ได้อ่าอยากได้ยาวแค่ไหนนะครับผมอ่าโอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปทดสอบใช้งานกันนะครับ อ่าโอเคนะครับทุกคนก็เมื่อกี้ลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะโอเคเลยนะครับแต่ว่าต้องปรับตัวนิดนึงนะเพราะว่าอันเก่าที่ผมเคยรีวิวไปใช่ไหมครับที่มันเป็นอันสีแดงนะครับอันนั้นลักษณะของปากตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นเป็นตะขอนะนะลักษณะจะเป็นตะขอมันจะเอาขึ้นไปแล้วเกี่ยวล็อกเอาไว้ได้แล้วก็ตัดใช่ไหมแต่เนี้ยลักษณะมันจะเป็นปากเป็นช่องเข้าไปแบบนี้เพราะนั้นเวลาจะใส่เข้าไปในกิ่งไม้มันจะต้องใช้การเข้าทางด้านข้างใช่ไหมครับเข้าทางด้านข้างถ้าเป็นตะขอเราสามารถที่จะเอาขึ้นไปข้างบนแล้วก็ดึงลงมาอย่างนี้ล็อกล็อกเอาไว้ได้ใช่ไหมแต่อันนี้คือต้องเสียบเข้าไปทางด้านข้างแบบนี้นะครับเวลาที่กิ่งไม้มันอยู่ด้านบนใช่ไหมเวลาที่กิ่งไม้มันอยู่ด้านบนนะครับเนี่ยเวลาที่กิ่งไม้มันอยู่ด้านบนแบบนี้ใช่ไหมเราจะต้องเอานี่เข้าไปด้านข้างแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นสีแดงที่เป็นหัวเป็นตะขออ่ะมันจะขึ้นไปปุ๊บแล้วมันก็เกี่ยวลงมาอย่างนี้ได้เลยแต่นี้ต้องค่อยๆปุ๊บยัดเข้าไปแบบนี้แล้วก็ตัดนะครับก็ใช้ง่ายใช้ใช้งานง่ายดีนะตัวลอกนะครับทดแรงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเวลาตัดนี่คือนิ่มมากเลยนะครับดึงเบาๆได้นะครับแล้วก็สายนะครับสายสายเชือกเนี่ยเชือกกระตุกเนี่ยให้มายาวถึงประมาณห้าเมตรเลยนะครับแต่ว่าตัวเสาที่เราใช้เนี่ยไซส์ขนาด สามจุดห้า เมตรเนี่ยผมว่าเป็นไซส์ที่กำลังดีนะไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไปนะครับมัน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 ไม่เหลือจนเกินไปอ่ะอ่าใช้ใช้สุดกำลังดีอ่ะ สามจุดห้า นะครับส่วนถ้าเกิดว่าคือตัวของด้ามเนี่ยมันสั้นกว่าตัวเชือกใช่ไหมนะครับไอตัวดึงเนี่ยเขาทำให้มันมาเนี่ยทุกคนตัวดึงเนี่ยมันเลื่อนได้นะครับอ่ามันสามารถที่เลื่อนได้ให้สั้นได้ให้ยาวได้อ่าแต่แล้วผมก็เอ๊ะก็ทำอะไรมานะครับตรงนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับเราก็ดึงนะครับตอนเราก็ดึงเชือกออกมาทางเนี้ยคือปลายเชือกนะนี่นะครับคือปลายเชือกเนี่ยเขาจะทำเขาจะผูกปมเอาไว้ใช่ไหมเพื่อไม่ให้มันเพื่อไม่ให้มันหลุดออกไปจากตรงนี้นะครับเวลาที่เราดึงเนี่ยเราก็สามารถที่จะดึงเชือกออกมาจากตรงปลายของตัวดึงได้เลยนะมันจะมีมันจะมีที่ดึงไว้อยู่หรือว่าถ้าเกิดว่าต้องการให้มันยาวเราก็ดึงกลับไปแค่นั้นเองเนี่ยมันรูดได้นะทุกคนเห็นไหมถ้าเกิดจะเอาให้สั้นเราก็รูดกลับมานะครับรูดกลับมาแล้วตรงนี้มันก็จะดันล็อกเข้าไปได้เป็นตัวล็อกนะครับแต่ถ้าเกิดล็อกไม่อยู่เนี่ยเราสามารถที่จะเวลาจับดึงจริงๆเนี่ยเอาเอาเชือกทางด้านท้ายเนี่ยนะครับเอามาพันพันหน่อยหนึ่งก็ได้แล้วค่อยจับนะครับมันถึงจะล็อกมันจะล็อกอยู่ดีนะครับแล้วดึงมาเวลาดึงกระตุกมันก็ง่ายขึ้นนะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่ยาวเกินไปมันจะดึงไม่ค่อยถนัดใช่ไหมมันต้องใช้แรงเยอะนะครับมันเอาขึ้นมาสั้นๆหน่อยทุกคนแล้วก็ดันตัวล็อกเข้าไปนะครับแล้วก็เอานี้มาพันไว้หน่อยหนึ่งนะมันจะดึงง่ายนะครับเนี่ยเวลาที่เราดึงเนี่ยมันก็จะได้มันจะได้ใช้มันจะได้แรงเยอะขึ้นใช่ไหมเวลาดึงอ่ะถ้ามันยาวเกินไปเนี่ยมันไม่ค่อยมีแรงนะครับก็คือตัวนี้มันเลื่อนได้มันจะปรับล็อกได้เลื่อนปรับสั้นปรับยาวได้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดกิ่งนี้ให้ดูใกล้ๆนะว่ามันตัดง่ายนะครับมันมันทดแรงมันเบาแรงได้เยอะเลยนะครับอ่าเดี๋ยวดูกิ่งนี้นะครับทุกคนอ่าจากนั้นก็เอาเข้าไปเลยนะครับนี่เห็นไหมมันจะเกี่ยวเข้าไปอย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะเกี่ยวเข้าไปแบบนี้อ่าแล้วก็ดึงเลยนะครับ เนี่ยทุกคนนิ่มมากเลยนะดึงแทบไม่ต้องใช้แรงเลยนะครับผมนิ่มมากเลยนะครับอ่ะก็มารีวิวนะครับมาทดสอบการใช้งานให้ดูแล้วนะครับทุกคนโอเคตัวมีดใบมีดคมดีมากเลยนะครับและการใช้งานง่าย สามจุดห้า เมตรเนี่ยระยะความสูงก็กำลังพอดีนะครับผมหัวถอดเปลี่ยนได้เอาเลื่อยใส่ได้นะเออผมยังไม่ได้ลองตัวเลื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาใบเลื่อยมาทดสอบให้ดูนะครับผมเดี๋ยวจะลองใส่ใบเลื่อยตรงนี้ดูว่าใช้ใบเลื่อยนะแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าทุกคนใส่ใบเลื่อยมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองเลื่อยกิ่งนี้ให้ดูนะทุกคนเอากิ่งไหนดีไซส์เท่าๆกันนะครับตรงนี้ไซส์เท่าๆกันเลยสองอันนี้นะครับเอาอันบนก่อนแล้วกันนะให้ดูว่าไซส์ไซส์ขนาดนี้นะครับตัดได้สบายมากเลยนะครับเพราะว่าตัวเลื่อยคมนะแล้วก็จุดยึดตำแหน่งยึดเขาแข็งแรงนะครับทำให้มันเลื่อยได้ง่ายและลักษณะโค้งๆของใบเลื่อยโค้งตัดกิ่งไม้เนี่ยมันทำให้ตัดกิ่งไม้ได้ง่ายมากอยู่แล้วนะครับ โอ้โหเนี่ยเห็นไหมโอเคเลยเห็นไหมเลื่อยง่ายมากเลยทุกคนลองกิ่งนี้ให้ดูอีกอันนึงนะครับ โอ้โหสบายเลยทุกคนตอนนี้นะครับอ่านะครับใช้งานเสร็จแล้วนะครับโอเคเลยทุกคน อ่ารุ่นเก่ารุ่นก่อนหน้านี้นะที่เป็นตัวตะขอสีแดงอ่ะที่เป็นแบบกรรไกรที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะเขาก็แถมใบเลื่อยมาเหมือนกันนะครับแต่ลักษณะของการติดตั้งแล้วก็การใช้งานของเขาอ่ะสู้อันนี้ไม่ได้อันนี้คือพูดถึงตัวใบเลื่อยนะนะครับตัวใบเลื่อยอันนี้แข็งแรงดีกว่าแล้วก็คมดีกว่ามากนะครับแล้วก็ลักษณะการเลื่อยการอะไรเนี่ยมันจะมันจะดีกว่าใช้งานมันจะค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็ง่ายกว่าตัวสีแดงนะครับแต่ในส่วนของกรรไกรตัดตรงนี้นะครับอันนี้แล้วแต่ถนัดเลยสมมติว่าถ้าเกิดว่าผมใช้ไปสักพักหนึ่งนะค่อยๆฝึกไปเนี่ยมันก็อาจจะคือตรงนี้มันจะไซส์มันจะบังคับหน่อยว่าไซส์ของกิ่งไม้มันจะต้องบังคับว่าเท่านี้ไงแต่ถ้าเป็นกรรไกรเนี่ยมันจะใหญ่กว่านั้นหน่อยหนึ่งได้ทุกคนเราก็ค่อยๆเงมค่อยๆค่อยๆค่อยๆตัดค่อยๆตัดตัดเข้าไปได้ถ้าเป็นเป็นเป็นกรรไกรนะเพราะว่ามันจะใหญ่สุดตามปากอ้ามันได้อะเออแล้วก็ค่อยแงบเข้าไปทีละครึ่งทีละครึ่งได้ทุกคนแต่ว่าอันนี้คือมัน fix มัน fix เลยว่าต้องไซส์ประมาณเนี้ยประมาณสี่เซนเนี่ยถึงจะเข้าไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไซส์ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงเราก็ใช้กรรไกรใช้เป็นใช้เป็นเลื่อยเอาถ้ามันใหญ่กว่าปากตรงนี้นะใช้เลื่อยเอานะครับเลื่อยนิดเดียวเองก็ขาดแล้วเพราะว่าเลื่อยโค้งนี่มันเลื่อยกิ่งไม้ได้ง่ายได้เร็วดีมากเลยนะครับตัวรอกทำงานทดแรงได้ดีนะทุกคนเออใช้งานได้นะครับไซส์กำลังดีถ้าใครอยากได้ด้ามยาวก็ก็เพิ่มขนาดเพิ่มขนาดด้ามเอาได้ สี่จุดห้าห้า เมตรได้นะครับเพราะว่าตัวเชือกให้มาประมาณห้าเมตรนะครับและในส่วนของตัวตัวดึงตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับเลื่อนได้ปรับเลื่อนได้นะครับล็อกได้ทุกคนเซตทั้งชุดนี้ก็ประมาณไม่เกินพันหนึ่งนะทุกคนรวมรวมด้ามแล้วด้วยนะนะครับประมาณ ห้าหกร้อย นะครับรวมด้ามแล้วอยู่ที่ประมาณ ห้าหกร้อย นั่นเองแต่ว่ามันไซส์แค่ สามจุดห้า ไงถ้าไซส์ยาวกว่านี้ราคาก็เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับซื้อช่วงแคมเปญช่วงวันเลขเบิ้ลหรือว่า Payday นะครับ mid month อะไรเงี้ยมันก็จะได้ใช้คูปองคูปองลดได้เยอะหน่อยนะครับทุกคนอ่ะก็ฝากไว้แล้วกันนะนะครับใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ